ฝนตกก็เลยขี้เกียจมา ฝนตกก็เลยขี้เกียจมา
เออ นี่มันแฉะเนาะ
ครับ
ที่บ้านมันแฉะไหม
ไม่ใช่ครับ
เออ มันเป็นดินเหนียวเหรอ
เป็นดินถมดิ
ดิน
นภูเขาอะฮะ
ดินทรายใช่ไหม แฟนแม่มาเห็นโอ้ทำแบบไหนอยากทำบ้านเราเอาฟันทิ้งหมดแกบอก
ใช่ใช่ให้แกมาดูนะ
<laughs> เออแกบอกว่าเดี๋ยวถ้ามันทำแล้วโทรไปหาพ่อเลยเด้ออีกแบบ
ครับมาพอดูหลุม ขุดหลุมเผา
อืม อืมแกว่าหลุมแบบไหนหลุมแบบนี้ต้องซื้อใช่ไหมนี่
อันนี้ต้องซื้อเนี่ยขุดหลุมดินได้
อ๋อ ให้แกมาสาธิตดูให้แกมาดู
ครับ เพราะว่ามันบำรุงดินได้เป็นปุ๋ยดี
เออ แล้วเราเอาไปส่งตรงไหนแกก็เออมาคุยรายละเอียดเองเถอะ
ครับ
<laughs> มาหาหลานเองเถอะ <laughs> เออเดี๋ยวก่อนวันไหนว่างเดี๋ยวจะขี่รถมาดู <laughs> วันนั้นแกมาเที่ยวหายายไง อืม อยากเห็น อยากเห็นก็มาดูสิแล้วว่า ถ่ายรูปให้ดูหน่อยนะ สนใจว่าเออแกอยู่บ้านสวนแกมีเยอะไง
ครับ อ๋อครับ
แกมีตั้ง6 ไร่
ใช่บ้านจะเยอะ
อืม
เผาทิ้งหมด
เผาทิ้งหมดเสียดายแกว่า อย่างนี้เข้าท่าเนาะว่ะแกอยากเห็นตัวนี้ไงวันนั้นพอดีเอาไปบ้านใช่ไหมนี่
ครับ
อืม ไม่ตื่นบ้างคนงาน
ทำงานนั้นไม่เดิน
<laughs> คนงานตื่นสาย อ๋อแล้ว สนใจเห็นเลย
นะครับตัวนี้ทดลองเผาไม้เปียกให้ดูนะครับโดนฝนมา
เออ
เห็นไหมครับพอไฟก็ติดนะครับ
อืม
ควันก็จะมีน้อยมากนะครับแต่ว่ามีควันตอนช่วงเริ่มจุดนะครับท่อนที่ยังเปียกอยู่ก็จะควันขึ้นเห็นไหมฮะ
เออ
เดี๋ยวเรารอให้ติดดีก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเติมครับ
อืม ค่ะค่ะ
จริงๆติดประมาณนี้เราก็เติมได้แล้วนะครับเพราะว่าไม้ไผ่นี่เขามีความโปร่งอากาศอยู่แล้ว
อืม
นะครับเราจะได้ไม่ เสียเวลานะครับ
ไม่ไผ่ไม่ลวกได้หมดใช่ไหม
ได้หมดครับ
อืม
สั่งข้าวโพดอ่ะก็ยังเป็นถ่านเลย
เนอะ
ครับเง่ามันอ่ะเง่ามันสำปะหลังอ่ะ
เออ เออเออ
เป็นถ่านหมด
มันไม่มาถึงทางโน้นไปตกที่ไหนไม่รู้ทางโน้นน่ะ
เราจะได้เตาเดียววันนี้ ฝน
ไม่ <laughs> พอเห็นแดดมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อกี้เห็นแดดก็เลยมา
อยู่บ้านโน้นอ่ะมัน